สวัสดีครับ ชาวราศีเมษ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ ไพ่แนะนำว่า ถ้าใครที่เกิดราศีเมษในช่วงนี้นะครับ มีอาการคิดมากจนนอนไม่หลับ ไพ่แนะนำว่าให้ออกไปเดินเล่นนะครับ ให้ไปอยู่ในที่ที่ ที่ไปแล้วรู้สึกสบายใจ แต่ถ้าใครเลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมว ก็ให้ไปคุยกับสุนัขแมว ไปหยอกล้อกับสุนัขกับแมวบ่อยๆ ส่วนใครที่มีโอกาสได้ติดต่อกับคนทางไกลนะครับ เอ่อ ช่วงนี้มีโอกาสได้รับข่าวดี ที่สำคัญก็คือ ถ้าใครมีลูกหลานอยู่ในบ้านนะครับ ถ้าลูกหลานสุขภาพแข็งแรง ก็จะเป็นการเสริมทำให้ดวงดีขึ้น รวมถึงถ้าใครมีแฟนมีความรักนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องคุยกันดีๆ ก็จะทำให้ดวงดีขึ้น ส่วนในทางหลักโหราศาสตร์นะครับ ช่วงนี้ดาวศุกร์ย้ายจากราศีพฤษภไปอยู่ราศีเมถุนนะครับ ดาวศุกร์โยกหน้าเป็นปฐมเกณฑ์ การติดต่อเจรจา ถ้าเป็นไปได้ถ้าใครคิด มีเรื่องที่ต้องติดต่อเจรจาในเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ พยายามให้เสร็จก่อนวันที่ห้าก็จะดีมากเลย เพราะว่าถ้าหลังจากวันที่ห้าไปแล้ว ดาวการติดต่ออาจจะล่าช้านะครับ ส่วนในเดือนกรกฎาคมดาวอาทิตย์อังคารพุธราหูย้ายไปอยู่เรือนพันธุ ถ้าครอบครัวไหนอยู่กันหลายคนก็ต้องระวังจะมีปากมีเสียงไม่เข้าใจกัน รวมถึงถ้าใครมีรถ โทรศัพท์โน้ตบุ๊กต่างๆ ก็ระวังจะตกหรือพังเสียหายได้ง่าย แต่ถ้าใครคิดจะซ่อมแซมบ้านก็เดือนนี้ก็ซ่อมแซมได้ครับ หรือถ้าไม่มีอะไรจำเป็นจริงๆก็ให้ทิ้งเลยในเดือนนี้ แต่ยังไงหลังจากวันที่ห้าไปแล้ว ก็ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าใครมาพูดอะไรขายสินค้าอะไรหรือแนะนำอะไร ก็ให้คิดให้รอบคอบนิดนึง มีโอกาสจะถูกหลอก อย่างดีหน่อยก็อาจจะล่าช้าไม่เป็นไปอย่างที่คิด แล้วก็ก่อนวันที่สิบหกนะครับ ลูกหลานบริวารอาจจะดื้อหรือว่าคุยกันไม่ถูกหูนิดนึง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ราศีเมษโชคดีครับ ยังไงก็ทำตัวให้ร่าเริงไว้นะครับ ยังไงดาวศุกร์โยกหน้า ยังไงก็มีทางไปอยู่ เอ่อ ส่วนวิธีการแก้ดวงต่างๆนะครับ ผมจะ นำข้อมูลเสนอในเพจ ถ้าใครสนใจก็แวะเข้าไปดูได้นะครับ การแก้ดวงบางอย่างบางทีลงใน YouTube ไม่ได้ อาจจะลงใน หน้าเพจที่ Facebook นะครับ ถ้าท่านผู้ใดสนใจก็แวะเข้าไปติดตามได้ครับ ขอบคุณมากครับ